ฮะ เดี๋ยวก่อนแล้วมันมาจากไหนครับนี่ผมไม่เคยเห็นการปลูกแตงโมนะบอกตามตรงนี่เป็นไง นี่คือแตงโมที่ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ คือเดี๋ยวก่อนนะคือลงทุน1 บาท กับแรงของเรา1 วันในการปลูก
ใช่ครับ
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรรออย่างเดียว
ไม่ต้องรดน้ำครับครับ
สวัสดีครับนะฮะมาติดตามการเดินทางของผมต่อนะครับนี่เราก็เดินทางมาที่อำนาจเจริญนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะไม่เคยมาอำนาจเจริญเลยนะแต่รู้ว่าอำนาจเจริญก็อยู่ภาคอีสานใช่ไหมครับซึ่งภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ มีเรื่องของการปลูกข้าวค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เราจะรู้เลยว่าจะเป็นสถานที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับคนก็จะคิดว่าแห้งแล้งและปลูกข้าวได้ยังไงคราวนี้เรามาเรียนรู้กันว่าการเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรให้เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเกษตรกรในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจบอกได้เลยนะว่าที่เนี่ยมีสตอรี่ดีๆที่คนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำเรื่องของการเกษตรอินทรีย์แบบเหลือเชื่อเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเขาเลยครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ไร่จริงๆเลยนะครับซึ่งเป็นไร่ที่ใช้วิธีอินทรีย์ในการปลูกทั้งหมดเลยนะครับก็อยู่กับพี่หน่อยกับพี่อดุลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถามก่อนเลยครับทำไมถึงคิดว่าการทำการเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี
หนึ่งก็คือดีต่อ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ สัตว์ที่อยู่ในแปลงด้วยครับเพราะว่าสัตว์ที่อยู่ในแปลงมันมีทั้งตัวดีและตัวไม่ดีเนาะ สองก็คือ เป็นรายได้เสริมนอกจากทำข้าวปลูกข้าวเสร็จก็มาปลูกพืชหลังนา
พื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นที่ปลูกข้าวถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะเป็นที่ปลูกข้าว
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าในการปลูกข้าวพอมาเป็นการเกษตรอินทรีย์แล้วอ่ะด้วยระบบด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรามีผลผลิตอื่นๆในช่วงที่เรารอในการเก็บเกี่ยวข้าวได้ด้วยถูกไหมครับมันมาได้ยังไงครับความคิดนี้
ใช่ค่ะ คือนอกจากการจะปลูกพืชบำรุงดินที่แบบปลูกพืชบำรุงดินอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้รายได้ เราก็เปลี่ยนมาเป็นพวกพืชที่ตลาดเขาต้องการมีตัวไหนบ้างที่เราใช้บำรุงดินได้ด้วย และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ด้วย เราก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นพวกนี้ค่ะ
แล้วพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยคนอื่นเริ่มเห็นประโยชน์ไหมเพราะปกติเขาก็จะต้องรอทุกปีทุกปีเก็บเกี่ยวได้แค่รอบเดียว
ครับ
และพอเขาเห็นอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาก็เริ่มทำตาม เริ่มมาสมัครเข้ากลุ่มเริ่มมาทำตามคนที่เคยทำเคมีแล้วอยากมาทำอินทรีย์ถามผมว่าจะปราบหญ้ายังไง ผมก็เลยตอบไปว่าไม่ต้องปราบหรอกครับขนาดผมเนี่ยยังไปหาพืชอื่นมาปลูกให้มันเป็นหญ้าเพื่อจะเป็นปุ๋ยลงแปลง นะครับอีกหน่อยเราก็ไถกลบแล้วก็ได้เมล็ดไปขายตรงนี้ถั่วดำเนี่ยตกไร่ละ 5,000 นะครับรายได้สูสีกันกับข้าวเลยนะครับ
ครับผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าโดยปกติก่อนที่เขาจะปลูกผลผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ด้วยการเผา
เผา
ถูกไหมครับแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ในที่เราเห็นเนี่ยจำเป็นต้องใช้วิธีแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะของเรานี่คือห้ามเผาเพราะว่าการเผาเนี่ยมันจะทำลายจุลินทรีย์ที่ดีๆที่อยู่หน้าดินให้ใช้วิธีไถกลบ และหว่านพวกพืชตระกูลถั่วแทน
แต่คือเราเข้าใจนะว่ามันอาจจะเป็นวิธี ที่ง่ายครับ
ใช่ค่ะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดถามว่าก็ยากไหมก็ยากนะคะช่วงแรกๆกว่าคนจะเข้าใจแต่พอเหมือนเขาได้ลองค่ะอาจจะเห็นคนอื่นทำมาเยอะๆแล้วก็เลยได้ลองแล้วก็เห็นว่าผลผลิตที่ได้จากการปลูกพวกพืชตระกูลถั่วก่อนที่จะมาปลูกพืชหลักของเราเนี่ยมันดีจริงๆเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะปรับแล้วก็มาทำเหมือนเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่วิรัตทำการเกษตรอินทรีย์มาทั้งชีวิตเลยป่ะครับ
ผมเริ่มมาตั้งแต่ปี 45 ครับ
ตรงนั้นอะไรคือจุดที่ทำให้เราปรับเปลี่ยนครับ
ไม่อยากใช้สารเคมีถ้าเป็นเคมีนี่มันอันตรายกับตัวเราเองแล้วก็อันตรายกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติ
คือหลักๆแล้วเป็นเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าการอยู่กับสารเคมีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อชีวิตของเราเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ให้เขาอะทำการเกษตรแบบปลอดภัยได้พี่วิรัตคิดว่าอยากจะบอกเขาว่ายังไงครับ
ครับผม หยุดเถอะครับหยุดใช้สารเคมี สิ่งที่มันเป็นอันตรายกับตัวเราเองแล้วก็ธรรมชาติด้วยเราไม่ต้องไปเอาชนะธรรมชาติแล้วครับเราเอาผสมผสานกันเดี๋ยวธรรมชาติก็จะคืนกำไรให้เราอีกทีหนึ่งครับ กำไรไม่ใช่ตัวเงินอย่างเดียว มันจะเป็นจิตใจของเราคนกินเราเห็นเขากินอาหารที่ดีๆกินข้าวที่ดีๆเราก็มีความสุข
ข้อดีของที่นี่คือดินเป็นดินทรายพื้นชุ่มอยู่แล้วครับแล้วก็เลยปลูกแตงโมอาศัยความชื้นในดินแล้วก็อาศัยน้ำค้าง
ครับ
เวลาตอนเช้าให้แตงโมกิน
อ๋อก็คือดินเนี่ยมันสมบูรณ์พอที่จะกักเก็บน้ำตรงนั้นแถมน้ำค้างเนี่ยก็สามารถมาช่วยได้ไม่ต้องคอยใช้น้ำคอยรดน้ำต้นไม้อยู่ทุกๆวัน
ดีไปกว่านั้นรสชาติจะดีเพราะว่าไม่มีน้ำ
เหมือนรสชาติมันจะออกมามากกว่าใช่ไหมครับมันเหมือน ถ้าเราเอาน้ำเข้าไปมันก็จะไปผสมก็จะจืดถูกไหมครับชิมได้เลยเหรอครับลูกเล็กนี่คือ
เดี๋ยวจะหาว่าคุย
ใช้ช้อนตักเลยค่ะผ่าแล้วเนี่ย
ตาแดงอยู่
ได้ไหม
เดี๋ยว
ครับผม
อ๋อถือว่าโชว์ได้เนาะ
ปุ๊บ นี่เป็นไงนี่คือแตงโมที่ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ ต้องนั่งตรงนี้ด้วยไม่งั้นไม่มัน
ที่นี่ต้อง
ชุบ ที่เนี่ย บางคนอาจจะมองผิวเผินว่าเป็นสถานที่ที่มีความแห้งแล้ง ปลูกนู่นปลูกนี่ยาก แต่จริง ๆ แล้วอ่ะดูสิ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ ที่สำคัญก็คือเราทำดินให้มันดีมันก็จะทำอะไรเราก็ได้นะครับ หรือว่าเม็ดร่วงลงไป
คือ
ติดดินมันก็เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติมันนะครับ ไม่ต้องรอลุ้น16หรือ31นะครับ
คอยลุ้นหวย
ลุ้นอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่แตงโมจะสุกจะได้เก็บขาย
เกษตรอินทรีย์เลี้ยงได้อะทำไมอะฉันไม่ต้องพึ่งอะทำไมอะ ฮะ เดี๋ยวก่อนแล้วมันมาจากไหนครับนี่ผมไม่เคยเห็นการปลูกแตงโมนะบอกตามตรงคือหมายถึงว่าขึ้นมาจากพื้นเนี่ยครับ
เนี่ยครับ เราไถแล้วก็ปั่นดินแล้วก็เม็ด เสียบเลยครับแต่นี้มันวายแล้วมันครบอายุมันแล้วครับ
คือเนี่ยแหละคือความหมายของดินถูกไหมครับ
ครับผม
นี่คือดินที่สมบูรณ์ไม่จำเป็นต้อง รดน้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าดินของเขาดี
ครับไม่ได้ลดเลย
ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนก็ยังรู้สึกถึงความชุ่มชื้นของเขาได้นะและสามารถที่จะปล่อยได้ไม่ต้องมาเสียแรงในการรดน้ำต้นไม้ทุกๆวันถูก
เหมือน
ไม่ครับ
ไหมครับผมรอเก็บอย่างเดียวเลย
ถ้าเราปลูกด้วยระบบเคมีเนี่ยใบมันจะสวยมากเลยนะคะแล้วมันจะล่อแมลง
ครับ
แมลงก็จะลงทีนี้ผลผลิตเราก็จะเสียหายแต่พอปลูกแบบนี้ค่ะต้นมันไม่สวยแต่ว่ามันให้ผลผลิตไม่ต้องมาฉีดยาเพิ่มกิจกรรมในฟาร์มให้มากขึ้นใช่ค่ะอันนี้ก็คือปลูกแล้วก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลยคือถ้าเราใช้สารเคมีในการกำจัดเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆถ้าแมลงมันปรับตัวได้สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นดื้อยาแต่ถ้าเราปลูกด้วยระบบอินทรีย์เนี่ยมันจะมีพวกแมลงที่มันจะทำลายกันและกันเองอะค่ะโดยที่เราไม่ต้องจัดการเลยด้วยซ้ำ
ครับ แรง นี่คือ
มันญี่ปุ่นครับ
มันญี่ปุ่นแต่ว่าปลูกที่เมืองไทยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ได้แล้วโอ้ นี่ผมชอบกินมากเลยมันกินแทนเฟรนช์ฟรายได้
อืม
บางทีแบบของทอดอย่างเงี้ยเรากินแล้วมันพุงมันออก
ตัวนี้รสชาติดีเพราะว่ามันไม่มีน้ำซื้อยอดมายอดละ1
กินแบบเนี้ย
บาท
ยอดละ1 บาท
ครับแต่ขายหัวเนี่ยกิโลละ20
ผมว่าผมไม่ทำแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อม
ทั้งฟักทองทั้งแตงโมทั้งมันเทศนี่ผมปลูกวันเดียวนะครับ
จริงเหรอ
ครับแค่ที่เสียบยอดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ
คือเดี๋ยวก่อนนะคือลงทุน1
เกี่ยว
บาท กับแรงของเรา1 วันในการปลูก
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรรออย่างเดียว
ไม่ต้องรดน้ำครับครับ
เกษตรกรยังจน
ฟักทองนี่เราทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย
ครับผม
สามารถรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลยโอ้นี่เห็นไหมครับไม่มียาฆ่าแมลงจริงด้วย
ครับ
เพราะว่าแมลงเหลืออยู่แล้วเราก็จะเห็นตามใบใช่ไหมนี่ก็คือรูที่แมลงมาใช่ไหมครับถ้าเกิดมียาฆ่าแมลงใบเขาก็จะแบบเนียบสวยเลย
ครับ ครับ ครับ
สวยๆใช่ค่ะ
เพราะว่า ไม่สามารถเข้ามากินได้จะตายซะก่อน แล้วเห็นเมื่อกี้พี่หน่อยบอกว่าอันนี้สามารถส่งออกได้เลยถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่งออกได้ค่ะอันนี้เราจะส่งไปทำน้ำนมข้าวค่ะ
อ๋อ
น้ำนมข้าวออร์แกนิก
ไปกว่านั้นคือตั้งแต่ปลูกมายังไม่โดนน้ำ
จริงเหรอ
ครับ
ครับ
ใน4 เดือนนี้ยังไม่โดนน้ำเลยเหรอ
ไม่เลยครับ
นี่ขนาดหน้าแล้งนะคือเราในฐานะคนกรุงเทพอาจจะคิดว่าโอ้โหหน้าแล้งชาวนาเนี่ยจะต้องลำบากแน่นอนเนี่ยคิดแบบคนกรุงเทพนะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปถูกไหมครับ
แต่ถ้าเข้าใจในระบบอินทรีย์นะผมว่ารวยนะ เห็นไหมลุงแก รวยได้
ลุงรวยแล้วเหรอ
รวยงานรวยงานกับงานเยอะ
มีให้ผมกู้สักหน่อยไหมครับลุง แล้วโทก้าเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
โทก้าก็จะมาเชื่อมโยงในส่วนของเราสามารถต่อกับ
ครับผม
ผู้บริโภคได้เลยอย่างโรงแรมหรือร้านอาหารที่อยู่ในโทก้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาติดต่อกับเราโดยตรงปกติถ้าเราขายถ้าผ่านพ่อค้าคนกลางมันก็ต้องมีการบวกโน่นบวกนี่ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือไม่บวกเขาซื้อจากเกษตรกรโดยตรงเขาก็ได้สินค้าคุณภาพไปใช้ในโรงแรมหรือร้านอาหารของเขา
โดยตรงเลย คือพอเราตัดพ่อค้าคนกลางแล้วอะ ส่วนต่างตรงนี้ก็จะกลายมาเป็นของเกษตรกรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันคือการค้าขายที่เป็นธรรมเกษตรกรเหนื่อยแทบตายกว่าจะปลูกกว่าจะอะไรมาแล้วก็ไปโดนตัดราคาอีกเนี่ยผลผลิตที่เราดูกันอยู่เนี่ยพอเราใส่เข้าไปในแอปโทก้าแล้วอะมันจะกระจายไปได้ที่ไหนบ้างครับ
ถูกค่ะ โอ้โฮทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกเลยเหรอ
ใช่ใครที่มีแอป
ไม่ใช่แค่ประเทศเหรอ
ไม่ค่ะใครที่สามารถมีแอปแล้วเขาต้องการจะซื้อจากเกษตรกรรายไหนเขาก็เข้าไปกดเลือกได้เลยผู้บริโภคก็จะรู้ว่าที่เขาจะกินเนี่ยมันมาจากที่ไหนในของโทก้าเนี่ยจะมีทั้งเราปลูกเมื่อไหร่ ทำยังไงใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ดูแลยังไงอย่างเงี้ยค่ะจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่
แล้วฤดูกาลอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนมันส่งผลกระทบไหมครับ
ส่งผลกระทบค่ะเพราะว่าด้วยความที่ฝนมันไม่ตกต้องตามฤดูกาลมันไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะคะมันก็จะมีผลกับพืชคือผลผลิตเราก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมัยก่อนมันดีกว่านี้นะคะคือมันก็มาตามวันเวลาของมันค่อนข้างแน่นอนแต่หลังๆมาด้วยความที่ป่าไม้มันก็โดนทำลายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคนก็ไปถางเพื่อทำไร่ทำนาทำโน่นทำนี่เผาด้วยหลายๆอย่างมันก็ทำให้ภาวะโลกร้อนนะคะ ฤดูฝนเหมือนมันจะเคลื่อนด้วยนะคะ
แล้วพอเคลื่อนแล้วมันผลกระทบมันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เยอะค่ะอย่างถ้าเรากะเวลาทำนาเนี่ยมันก็จะเหมือนหญ้ามันก็จะขึ้นเพราะฝนมันไม่มาตามที่เรามันควรจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเกษตรยากขึ้น
คาดเดายากทำอาหารกินได้ยากใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ ประมาณนั้นแหละค่ะ
นี่เลยได้ยินเสียงจักจั่นไหมครับทำให้เห็นเลยว่าไม่ได้ใช้สารเคมีจริงๆนะนู่นก็มีผีเสื้อบินอยู่มีนกบินอยู่คือมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่สามารถจะทำการเกษตรควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราได้และนี่เราปลูกอะไรครับผม
ต้นปอเทืองค่ะปลูกไปเพื่อเพิ่มไนโตรเจนนะคะบำรุงดินไปด้วยในตัว
คือตอนนี้คนจะมีความเชื่อผิดๆกันอยู่ว่าเกษตรอินทรีย์มันยากเกินไป เราอยากที่จะบอกเขาว่าอะไรครับ
ผมว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ยากหรอกครับ ยากตรงที่หัวใจเราเนี่ยอยากทำไหม แล้วก็ถ้าทำอินทรีย์เนี่ยเป็นการเตรียมดินหรือเตรียมดินให้ดีก่อนเพาะปลูกนะครับ มันจะไม่เหมือนเกษตรเคมีปลูกแล้วค่อยไปหว่านทีหลังนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเตรียมดิน อีกหน่อยก็มาเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วเอาเมล็ดไปจำหน่ายได้นะครับ
พี่หน่อยคิดว่าประโยชน์ในการเปลี่ยนมาทำการเกษตรอินทรีย์มันคืออะไรบ้างครับ
คืออันดับแรกค่ะก็ดีกับตัวเองนะคะ ดีกับคนทำเนาะคนทำก็ปลอดภัย ผู้บริโภคก็ได้กินอาหารที่ดี แล้วยังทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะคะเราเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม เหมือนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
แล้วในทางอาชีพในทางรายได้ประโยชน์ของมันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้ทั้งปีค่ะ ปกติเขาจะปลูกข้าวอย่างเดียวเขาก็จะมีรายได้จากข้าวอย่างเดียว แต่ตอนนี้คือเขาจะมีรายได้จากข้าวแล้วก็ยังจากพืชหลังนา อย่างแปลงอย่างเงี้ยค่ะ แปลงถั่วเขียวที่เราไปเจอใช่ไหมคะเขาก็จะจ้างแรงงานในชุมชนนะคะ เข้ามาเก็บเกี่ยวถั่วเขียวก็ทำให้เกิดรายได้ในชุมชนนะคะ คนก็ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
การเปลี่ยนมาทำการเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายเลย คือถ้าเราไม่ได้เดินทางมาเห็นในพื้นที่จริง ๆ ก็จะไม่เข้าใจ คือเราเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือทางออกของปัญหาของวิกฤตอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ คนจะมีความเชื่อผิดๆ คนจะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย แต่เมื่อคุณกล้าเปลี่ยนแล้วแล้วใจคุณมาแล้วอะตรงเนี้ย ประโยชน์มันมากมายมหาศาลอย่างที่เราเห็นได้จากทั้งพี่อดุลแล้วก็พี่หน่อยในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนที่พาน้องมาทัวร์ได้มาเห็นอย่างแท้จริงนะครับผม แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนหน้านะครับ เราก็จะพาทุกคนไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์ จะเป็นอะไรที่ไหนยังไงฝากติดตามด้วยครับผม